วิมานนี้สีชมพู นี่เพลงนี้เลยครับเพลงนี้เลยครับผมเป็นเพลงของประเทศลาวใช่ไหมฮะ <coughs> ใช่ฮะต้องมีปัญหาทุกวันฮะถ้าไม่มีไม่ใช่แอคนะฮะ <laughs> ผมจะร้องได้ไหมเนี่ย กับเพลงนี้นะฮะเย็นสบายชาวนานะฮะ มีสาวลาวอยู่ในนี่ปะครับผม ใครเป็นสาวลาวในต้องหูจักเพลงนี้นะฮะ เย็นสบายเย็นสบายชาวนาเย็นสบายเย็นสบายชาวนา เฮาเป็นลูกสาวนามาแบกคันไถไล่ควายลงทง หากินอยู่ตามป่าดง หากินอยู่ตามป่าดงเมื่อฟ้าคำลงคงอวยหน้าไปหาเฮียน ไผว่าอยู่บ้านนานั้นซื่นจิตใจหรือว่าเปลี่ยวกายา บ้านนามีข้าวมีปลา บ้านนามีข้าวมีปลาแม้นเทียงนามุงหญ้าลมพัดเย็นสบายเย็นสบายเย็นสบายชาวนาเย็นสบายเย็นสบายชาวนา หา ขับกาบขับกรฟ้อนรำเป่าแค โอว่าน้องเอ๋ย <laughs> มั่วแล้ว <laughs> อันนี้คือจะมีคนเล่าป่ะครับคนเล่ามีเนาะฮูจักมันป่ะครับเพลงเนี่ย อ้าวเสือเหรอ เป็นแนวทางทำสร้างชีวิตชาวนา ผิวอ้ายกำทำเพื่อศาสตร์ภาษา ผิวอ้ายกำทำเพื่อศาสตร์ภาษา ออกแหงตั้งหน้าต้านภัยอืดหิวใช่กันเย็นสบายเย็นสบายชาวนา เย็นสบายเย็นสบายชาวนา แสนมีเกียรติเหลือล้นได้ประกอบผลสวยสาดดังหวัง มีควายเป็นเพื่อนพลัง มีควายเป็นเพื่อนพลังพร้อมกันสีนำส่องแสงทางเดินเย็นสบายเย็นสบายชาวนาเย็นสบายเย็นสบายชาวนา นั่นครับเพลงที่จบไปนะฮะมีชื่อว่าเย็นสบายชาวนานะฮะเป็นเพลงของพี่น้องชาวลาวนั่นเองนะฮะก็จังหวะนี่มันม่วนเซิงๆเนี่ย